วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้เป็นไม้ครู
ไม้ครู
ต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
ต้นชี้ตายปะปลายชี้เป็นใช่ไหมอาจารย์
อ่าต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
ครับผม
อืมเป็นเขาเรียกนิ้วเพชรไพศวร
เป็นของใครครับอาจารย์
เป็นของอาจารย์แขกแหละอืม
อาจารย์แขกเป็นคนทำ
ใช่อาจารย์แขกคนทำของทุกอย่างของอาจารย์แขกนั่นแหละอืม
แต่ต้อง ครับอ่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์อธิบายก่อนเลย
อ่าเห็นไหมถามไปถูกเลย
อาจารย์อธิบายก่อนเลย
<laughs> อันเนี้ยเป็นไม้ครูที่เราเป็นคนทำกับพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
ครับ ครับ
อ่าสมัยนั้นเนี่ยเราอยากได้เราเราได้ตำราวิชาทำไม้ครูมาจากหลายสาย
ครับ
เราเรียนวิชาเนี่ย จากหลวงพ่อสนวัดไพโรจน์ประชาราม
ครับ
ซึ่งหลวงพ่อสนเนี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อหมวกวัดไพโรจน์ประชาราม
ครับ
หลวงพ่อหมวกเนี่ยเป็นลูกศิษย์และก็หลานหลวงพ่อโคนนบางแซะ
อืม
ซึ่งหลวงพ่อโคนเนี่ยเรียนวิชาทำไม้ครูมาจากเขาอ้อ
อืม
อ่าอันนี้เป็นวิชาตำราไม้ครูโบราณเขาอ้อ พ่อท่านเขียวเนี่ยเรียนวิชาทำไม้ครูมาจากหลวงพ่อดำวัดนางโอ
ครับ
หลวงพ่อดำวัดนางโอเนี่ยเรียนมาจากเขาอ้อ
ครับ
ก็คือสรุปแล้วไม้ครูเนี่ยเป็นตำราเขาอ้อ
ต้นทางมาจากเขาอ้อ ครับ
อ่าเนี่ยคัดไม่ไม่งงเรื่องไม้ครูนะ
อ่าครับ
ส่วนไม้ครูเนี่ย ที่เราจะเห็นเนี่ย ขั้นๆเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามเปาะ
ครับ
ดูดูมันจะมีทั้งหมดสามเปาะ เห็นไหมมันจะมีทั้งหมดสามเปาะ
ครับ
มันเปรียบไอ้ไอ้แหวนที่เนี้ยมันเปรียบเสมือนเป็นตัวกันเพราะเวลาเราชี้ออกไปเนี่ย เวลาเราชี้ออกไปเนี่ยถ้ามีของพุ่งเข้าหาเนี่ยไอ้ตัวที่จะเป็นตัวกันขั้นที่หนึ่งตัวกันขั้นที่สองตัวกันขั้นที่สาม มันจะกันของได้
อืม อ๋อกันของ
อ่าเป็นตัวเป็นแหวนกันเขาเรียกแหวนปอกพิรอดเอาไว้กัน
อืมครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะรัดรัดด้วยเงินกันเอาไว้แต่มันจะขยับได้
อ๋อรับด้วยเงิน อืม
เราก็เลยกึงเลยเพราะ
อ๋อจาก
ช่างเราเจ๋งกว่า เราสั่งช่างกึงเลย
นี่จะสั่งช่างกึงเลย
อ่า
มันมันขยับไม่ได้แล้ว
ขนาดนี่เป็นไปตามตำราหมด ขนาดนี่ก็คือตามตำราเลย
อืม
ในหัวเนี่ยในปลายบนเนี่ย ฝังด้วยงากำจัด
งานช้างกำจัดเลยอาจารย์โอ้โห
งาช้างกำจัดแท้ แล้วก็ ข้างในนี่
มีเสียงด้วย
ข้างในนี่มีมีกิ่ง
อ๋อไม่จริงเหรออาจารย์
เป็นเม็ดกิ่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะพิเศษ
โอ้โห
เรียกว่าเม็ดกำจัด
ไม่กำจัด
ต้นชี้ตายก็คืออันนี้แหละเพราะถ้าจะเป็นไม้ยาวๆถ้าอันนี้ทุบเนี่ยหัวเนี่ยแตกตายแน่
ครับ ต้นไม้เหรออาจารย์
คน ไม่ใช่พูดถึงคำว่าต้นก็คือไม้เนี่ยเขาเรียกต้น
อ๋อ
ต้นชี้ตายก็คืออันนี้อันบนเนี่ย
อ๋อ
ถ้าชี้ให้ตายก็คือเอาอันบนชี้ ถ้าชี้ให้เป็นก็คือเอาด้านนี้ชี้
อ๋ออยู่ที่เรา
อันนี้เขาบอกว่าต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
ปลายชี้เป็นอ๋อครับ
อ่าต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
อืม
อันนี้ทำยากโคตร
ยาโคตร
และอย่างที่รู้นะใครเป็นลูกศิษย์เราเนี่ย
ขวงมาก
เคยคณะมาเรียนมาให้เท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งแล้วเป็นไงไม่ขาย
ไม่ขายเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวได้รู้ราคา
<laughs> ยิ่ง อันนี้เราเริ่มยิ่งกว่าทีวีไดเรกเข้าไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> อันนี้บ้าจริงอาจารย์
เนี่ย ทำยากมากนะ แล้วก็เวลาอุดเนี่ย ต้องไปอุดในถ้ำ ที่ไม่มีเสียงเลยก็คือต้องสะกด สยบทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงจิ้งหรีดก็ต้องไม่มี
ต้องไม่มีด้วย
ใช่ถึงจะสยบได้จริง
โอ้โห
อ่า
ครับ
และอันนี้อยากจะบอกว่าไม้ในอาทิตย์นี้นี่ไฮไลท์ด้วยนะ อันนี้เป็นไม้งิ้วดำแท้เลย
สุดยอดครับอาจารย์
อ่า เพื่อทดลองดูเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งอ่าเอากระดาษมากระดาษมาทีมงานทีมงานบอกเอาสดๆเลย
เลียวเลียวเลยครับเลียว
มาเนี่ยมาเนี่ย อันนี้กระดาษเปล่าๆเนี่ย ดูซูมไม่มีอะไรนะอืม อืม
เขียนได้เลยโอ้โห
นี่คือไม้งิ้วดำแท้
อ๋อถ้าของแท้เขียนได้เลยอาจารย์
เนี่ยอ่ะซูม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 นี่ เห็นยังเห็นไหม
อ๋อถ้าไม่คิวดำนี่เราเขียนได้เลยใช่อาจารย์
ใช่
ถ้าไม่ได้ของปลอมเราเขียนไม่ได้ใช่ครับไม่ติด
ไม่ได้ ถ้าถ้าเป็นพวกคนทีดำไม้มะเกลือ เขียนกระดาษไม่ติด
เขียนไม่ติดอ๋อ
นี่คือวิธีเช็คไม้งิ้วดำแท้
อ๋อ
อ่าเห็นไหมที่ได้ความรู้เรื่องไม้งิ้วดำแท้
อ๋อครับ
นี่จะจะเขียนกระดาษติดคนไปหาเลยไม้งิ้วดำใครเขียนแบบนี้ได้มั่ง
อืม
ไม้งิ้วดำนี้ไม่ใช่ของบ้านเรานะ มาจากเขมร
อันนี้มันจากเขมรสั่งนำเข้ามาเลย
นะเอา import จากเขมรเลย
โอ้โห
นำเข้าจากเขมรเลยแล้วก็
อาจารย์นี่
เสียตังค์ซื้อมาหลายบาทมาก
อันนี้อาจารย์สร้างปีไหนครับอาจารย์เนี่ย
อันนี้รู้สึก สามปีแล้วนะสามปี
พ้นนานมาก
ทำมาสามปีแล้ว
อืม
อืมสามปี
สามปี
สามปีแห่งการทำเสกมาแล้วเนี่ยสามปี
คือคือสามปีแห่งการรอคอยลูกศิษย์คนไหนก็ไม่ได้อยากได้ไงก็ไม่ได้
ได้มีบางคนได้ไป
อ๋อมีบางคนได้อาจารย์อ๋อ
มีบางคนได้เราเลือกคนให้สมัยนั้นเคยเคยออกจำหน่าย แต่วันเดียวแล้วเราก็ไปจำหน่ายอีกเลย
เลิกเลยไม่ให้เลย
เลิกไม่เอาขี้เกียจเสียดาย
ตอนนั้นจำหน่ายเท่าไหร่อาจารย์อาจารย์รู้ไหมครับอาจารย์พอจะบอกได้ไหมราคา เป็นแนวทางในการ
รู้สึก ไม่นะเราเราเราไม่ได้จำหน่ายตรงๆอ่ะเราเราอยู่ในชุดกรรมการพระบางชุดใครเช่าชุดกรรมการแล้วเราให้หนึ่งอัน
อ๋อ งั้นเราก็ต้องก็ต้องเป็นหมื่นอาจารย์ถ้างั้นเป็นแสน
เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่น
เป็นหมื่นใช่อาจารย์
เป็นหมื่นอ่าเป็นหมื่น
อืม
แต่เราไม่ได้ใช้เช่าเดียวๆมีคนขอเช่าเดี่ยวหลายคนมากตอนนั้นเราก็ไม่ให้แล้วเราก็เก็บเลยแต่ที่ได้ตอนนั้นไม่ใช่ไม้นี้
อืม ไม่ใช่ไม้นี้ด้วย
ไม่ใช่ไม้นี้ไม้นี้ไม่ให้ใครเลย
ไม้นี้สุดยอดกว่า
ไม้เนี่ยไม่เคยมีใครได้เลยพูดได้คำนี้เลย
โอ้โห โอ้โห
ไม่เคยมีใครได้เลย ไม้ครูต้นชี้ตายปลายชี้เป็น
อาจารย์ไม้นี้ที่ร้านพระเครื่องมีตังที่เราที่อาจารย์เสียบก็คือไม้นี้เลย
เทียบอยู่ที่ร้านพระเครื่องมีตัง
โอ้โห อาจารย์
อ่า
เนี่ยแหละบ้าจริง
นะ <laughs> ต้นทุนไม้ต้นทุนกลึงต้นทุนงากำจัดต้นทุนเม็ดกิ่งข้างในต้นทุนกรรมวิธีในการประรำพิธีบวงสรวงทุกขั้นตอนเนี่ย
<laughs>
มหาศาลโคตร
อาจารย์ผมพูดจริงๆนะสัปดาห์นี้อาจารย์บ้าจริงอ่ะ
อ่ามหาศาลโคตร
<laughs> สัปดาห์นี้
เพราะฉะนั้นนี่ สุดยอดของความหายากของอาจารย์แขกทำมาครั้งนี้ครั้งเดียวผมไม่ทำอีกแล้ว
เพราะว่าถ้ารู้สึกเก่าๆจะรู้เลยว่าเนี่ยแหละที่ใฝ่ฝันเลยทุกคนอยากได้
กรรมวิธีการใช้นี่ตะกล้อง
อ่าอาจารย์บอกเลย
นี่ อันนี้ใช่ไหมเอาข้าวสารใส่แก้ว
ต้องสีขาวอาจารย์ข้าวสารเข้าเข้ากล้องได้ไหม
อะไรก็ได้ข้าวอะไรก็ได้ใส่แก้ว
อ่าอ่า ครับ
ข้าวที่เป็นข้าวที่เรากินเรากินข้าวอะไรเอาข้าวนั้น
อ๋อถ้าเรากินข้าวกล้องก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
ก็ได้แล้วก็เอาไม้เนี่ยปักเข้าไปให้ให้ข้อแรกเนี่ยมิดนะ
ให้มันให้มันให้มีข้อแรกอ๋อ
อ่าให้มันโชว์อยู่สองอัน อ่าแล้วก็ตั้งบูชาไว้ที่หิ้งพระ
อ๋อ ตามวันที่หิ้งพระเลย
ใช่ตั้งไว้หิ้งพระตั้งไว้ที่ร้านค้าตั้งไว้ที่ทุกที่
อืม
มันจะทำให้ ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในที่นั้น
อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นตัวกันตัวแก้ของที่จะเข้ามาหาได้
อืม
ไม่ต้องเอาไปจี้ไม่ต้องเอาอะไรไปทำอะไรใครทั้งนั้น
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นี้เลย
ใช่ แต่ถ้าใครบูชาไปจะให้ใบฝอยใช้โดยละเอียดไป
อ๋อมีไว้ฝอยให้ด้วย
แต่ขอร้องว่าอย่าไปแกล้งคน
อันนี้มันแกล้งได้จะตายจริงๆใช่อาจารย์
สมชื่อมันเลยต้นชี้ตายปลายชี้เป็นเลย
โหงี้ก็ดาบสองคมเลยอาจารย์ทั้งนั้นนะ
ถึงบอกตอนนั้นถึงไม่ให้ใครเลย
อ๋อที่อาจารย์หวง
นะแต่ตอนเนี้ยมีคนอ้างเยอะ ว่าทำไม้ครูต้นชี้ตายปลายชี้เป็นเนี่ยมีหลายสำนัก
ครับ
แต่มันใช้ไม่ได้จริงหรอก
ครับ
เพราะว่าถ้ามันใช้ได้จริงมันต้องทำตามนี้เลย มันต้องมันต้องทำตามนี้แบบทุกกระบวนการทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก
ครับ
งาช้างที่ฝังด้านบนต้องเป็นงากำจัดแท้
โอ้โหสุดยอด
ไม้เนี่ยการทำไม้ครูคือเขาต้องเอาพญาของไม้
ครับ
ไม้งิ้วดำเนี่ยเป็นพญาไม้ของชาของคนเล่นของทางเขมร
ครับ
ที่ดีทางเรื่องความอุดมสมบูรณ์โชคลาภกำจัดไม้งิ้วดำบูรพาจารย์โบราณจะมาแกะเป็นนางพญา
อืม
เราจะเคยได้ยินคือนางพญางิ้วดำ
อ่า นิ้วดำ
สมเด็จงิ้วดำ
ใช่ใช่
ก็คือข้าวไม้งิ้วดำเนี่ยมาแกะเป็นสมเด็จกับนางพญา
ครับ
ก็คือสมเด็จสูงสุดนางพญาก็คือสูงสุดของผู้หญิงเขาจะมาทำแต่ของที่เป็นสูงสุดสูงสุดอย่างเดียว
สูงสุดอืม ครับ
ตำราวิชาการทำไม้ครูเนี่ยมีการเอาไม้มาทำหลายชนิด ส่วนใหญ่ไม้ที่เขาทำเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพญาเอาเอาที่เป็นพญาทั้งหมดมาทำ ในเทปเนี่ยเราให้เห็นก็คือไม้งิ้วดำเนี่ยเป็นพญาไม้ซึ่งบุรพาจารย์โบราณยกย่องสรรเสริญมาก การที่มาทำแบบนี้เราก็จะได้ความอุดมสมบูรณ์โชคลาภเกิดขึ้นทั้งสถานที่ที่เป็นร้านค้าสถานที่ที่เป็นบ้านเรือนสถานที่ที่เป็นที่ต่างๆ
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ